สาม สอง หนึ่ง action
เยี่ยม
ว้าว ดีมากเลยดีมาก
ดี ดีดีดี
ใครก็ได้ไม่ใช่เขา ฉันไม่เอาเขาคุณก็รู้นี่ คุณคือคนสุดท้ายในโลกที่ฉันอยากเจอเลยอยากโดนตบได้ไง ตบจริงนะ
ผมยินดีให้ตบเลยในที่ที่ส่วนตัวกว่านี้
คุณหายไปเลย ไม่โทร ไม่แชทมา
คือผมก็อยากจะขอโทษเหมือนกัน
ไม่ต้องอธิบาย เราก็แค่สนุกกัน แล้วคุณเป็นไงบ้าง เกลียดการชูนิ้วโป้งแบบสตันท์แมน ฉันเป็นผู้กำกับ
เดี๋ยวผมจุดไฟเผาหมอนี่เอง
คุณเป็นสตันท์แมน เราต้องเป็นมืออาชีพ
มืออาชีพคือฉายาผมนะ
ไหนบอกอันตรายคือฉายา
ใช้ได้ไหมอะหัวหน้า
อ๋อ
จริงเหรอ
จริง
เข้าซองเป๊ะ
เก็บข้อสองแล้ว จบแล้วถือซะว่าคุณไม่เห็น
ทอมไรเดอร์ ดาราบู๊เบอร์หนึ่งของโลกหายตัวไป แต่ต้องตามเขากลับมา ไม่งั้นหนังของโจดี้พังแน่
ทำไมเป็นผมอะ
นายเป็นสตันท์แมน ไม่มีใครสนนั่นงานของนาย ไม่ได้ว่านะ
ก็รู้สึกเหมือนโดนด่า
ตามหาไรเดอร์กู้หนังของโจดี้ กู้ความรักของนายกลับมา
ผมไม่ใช่พระเอกแค่ตัวแสดงแทน
แค่วันนี้ยังไม่ใช่
ทอม เราอยากจะให้คุณกลับมาเข้าฉาก โอ้โอ้พระเจ้า
เจอศพแช่น้ำแข็งเหรอ
เขาตายแล้วเกล ตายสุดๆไปเลย
เขาไปยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มคนสีเทา
ผมไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องสวมบทเจสันบอร์นน่ะ พวกนั้นพยายามจะฆ่าผม และไม่ได้ฆ่าเล่นๆด้วย นายทำได้ นายทำได้ ฉันทำไม่ได้ อันตรายไป ไปบันไดดีกว่า โอเค โอเค กูโดดก็ได้โอ้โอ้ย
หน้าโดนอะไรมา คุณดูแย่มาก
แต่คุณน่ะสวยมาก
ถ้าคุณล้มก็ต้องลุกขึ้นใหม่ คุณพร้อมทุ่มแค่ไหนเพื่อคนที่รัก
ไว้เรื่องนี้จบจะเลี้ยงเหล้านะเกรงท้องไว้
สุดยอดสตัน
เสร็จแล้วไปไหนต่อ เราไปเที่ยวทะเลกันดีไหม
ดื่มมาการิต้าแรงๆใช่
แล้วก็ทำเรื่องที่ไม่ควรทำ The Fall Guy สตันแมนคนจริง
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับ กินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจ ของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตาย ถ้าไปตับแล้วพี่